สอนใช้แอปติดตามวันไข่ตก แม่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยรู้จักแอปนี้ ไปโหลดมาเลยนะคะ แอปนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ
แอพนี้ก็คือแอพ Flo นั่นเอง
ติ๊กยอมรับไปนะคะ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวอนุญาต แล้วก็เข้าแอปมาตอนแรกจะเป็นการตอบคำถามนะคะ คุณตั้งครรภ์ใช่ไหม ถ้าไม่ก็ติ๊กไปเลยค่ะว่าไม่ แล้วก็บันทึกวันเดือนปีเกิดค่ะ แล้วก็รับแจ้งเตือนรอบเดือนของคุณก็รับนะคะ แล้วก็อนุญาต แล้วก็เป็นการล็อกอินเข้าระบบค่ะ จะล็อกอินด้วยอีเมลหรืออะไรก็ได้ค่ะ ต่อมาหน้านี้ก็จะเป็นการถามเป้าหมายนะคะ คืออะไร ตั้งครรภ์ให้เร็วที่สุด คุณพยายามตั้งครรภ์มานานเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ติ๊กตามจริงได้เลยนะคะ รอบเดือนของเรามาปกติหรือไม่ ถ้ามาสม่ำเสมอคือประมาณปกติก็จะมาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ แต่ว่าถ้ากรณีที่ไม่ปกติคือ บางเดือนก็ สาม วัน บางเดือนก็ เจ็ด วันไปเลยอย่างนี้ค่ะ ก็คือถือว่าไม่ปกติแล้วนะคะ การคำนวณช่วงวันไข่สุก ได้คำนวณไหม ก็ติ๊กตามความจริงเลยนะคะ ถ้าใครไม่เคยก็ติ๊กว่าไม่ค่ะ ปัจจุบันคุณได้รับการดูแลก่อนการตั้งครรภ์หรือไม่ ถ้าดูแลก็ติ๊กว่าดูแลนะคะ ส่วนสูงหรือน้ำหนักก็ใส่ตามจริงเลยนะคะของเรา คุณทานวิตามินเสริมหรือไม่ ถ้าทานโฟลิกก็ทานโฟลิก วิตามินโฟลิกนะคะ ก็เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คุณเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตก่อนการตั้งครรภ์หรือไม่ ก็ติ๊กไปเลยค่ะ ได้เปลี่ยนแปลงไหม แล้วคู่ของเราล่ะคะ เปลี่ยนไหม สามี การเตรียมตัวสำหรับการตั้งครรภ์นะคะ ก็ติ๊กตามที่เราปฏิบัติปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นการติดตามรายสัปดาห์รายเดือนก็ติ๊กไปเลยนะคะ คุณพบอาการใดต่อไปนี้หรือไม่ก็ติ๊กตามที่เราพบในปัจจุบันนะคะ อาการปวดประจำเดือนมีไหม ถ้าใครปวดบ้างเล็กน้อย ปวดปานกลางก็ติ๊กไปนะคะ คุณยุ่งมากน้อยแค่ไหนในวันปกตินะคะ ในหนึ่งวันปกติก็ติ๊กไปเลยค่ะ ยุ่งจนไม่มีเวลาทำอะไรเลยหรือว่าตามปกติ นี่เลือกเป้าหมายความเป็นอยู่ที่ดีที่ตรงกับคุณที่สุดนะคะ ลดความเครียดทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นก็ติ๊กไปเลยค่ะ เป้าหมายคืออะไรนะคะ เพิ่มความรู้สึกขอบคุณให้มากขึ้นนะคะ อะไรอย่างนี้ก็ติ๊กตามความเป็นจริงได้เลยค่ะ การนอนหลับนะคะเป็นยังไง ตื่นง่ายขึ้น หลับสนิท อันนี้จะเป็นการคาดการณ์เฉยๆนะคะ ของเดือนแรก จำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ลองติ๊กคร่าวๆก่อนค่ะ แล้วก็เดือนที่แล้วเราเป็นประจำเดือนกี่วันเราก็ติ๊กไปเลยนะคะ ติ๊กตามที่จำได้ค่ะ ติ๊กตามที่จำได้ไปเลย หรือว่าเรามีแอปนาฬิกาก็เชื่อมต่อกับ Apple Watch ได้นะคะ มีเพศสัมพันธ์การนอนหลับก็จะลิงก์กับตัวแอปให้นะคะ Apple Watch เปิดไว้ทั้งหมดก็ได้ค่ะ ติ๊กไว้ทั้งหมดเลย อันนี้แอปกำลังเก็บข้อมูลของเราอยู่นะคะ ก็เลือกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราใช้ฟรีก็ได้นะคะ ก็คือเราก็ปัดทิ้งไปเลยค่ะ ต่อมาหน้านี้ ประจำเดือนคำนวณให้แล้วนะคะ นี่คือคำนวณประจำเดือนคร่าวๆให้แล้วค่ะ อืม ประจำเดือนจะมาในหนึ่งวันนะคะ เนี่ยค่ะ สามเดือนขึ้นไปแล้วก็กรอกข้อมูลปกติขึ้นค่ะ เพราะว่าก็จะชัดเจนขึ้น แอปก็จะจำคำนวณได้แม่นกว่าเดิมที่เราคาดการไว้สำหรับเดือนแรกที่เรายังจำไม่ได้นะคะ ในแต่ละเดือนถ้าเราจะบันทึก เราจะบันทึกประจำเดือนมีวันไหนบ้าง เราก็ไปติ๊กในวันที่นะคะ ติ๊กวันที่ที่เป็นสีชมพูจะขึ้นสีชมพูเป็นลูกศรค่ะ คือบันทึกประจำเดือนของเรา ว่าเดือนนี้มากี่วัน ก็ติ๊กไปตามที่วันมาค่ะ ประจำเดือนปกติก็จะมาประมาณ สี่ถึงห้าวันหรือว่าไม่เกินเจ็ดวันนะคะ แต่ว่าไม่น้อยกว่าสองวันนะคะ อันนี้เป็นการบันทึกการไข่ตก การกินยาคุมกำเนิด อาการในแต่ละครั้งที่เป็นประจำเดือนก็บันทึกเพื่อว่าเราจะมารู้ว่าแต่ละเดือนอ๋อ เราใกล้วันไข่ตกหรือว่าเรามีอาการอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตั้งไว้เพื่อให้เราทราบไว้ว่าเพศสัมพันธ์แบบไม่ได้ป้องกันหรือเปล่า ครั้งนี้ไข่ตกหนึ่งวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอารมณ์ต่างๆด้วยค่ะ ให้เราเลือก มีความสุขไหม หดหู่หรือว่าสับสนไม่กระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกไปเลยนะคะ ตาม ตามอาการของเราค่ะ ติ๊กได้เลยนะคะว่า เงียบสงบ รู้สึกผิด เศร้า ในแต่ละครั้งที่เราเป็นประจำเดือนเรามีอาการอะไรบ้าง เราก็จะเก็บข้อมูลของเราไว้ในแอป บันทึกไว้ ก็ดีกับตัวเรานะคะ เพราะว่าบางทีเราก็จำไม่ได้ แล้วเราก็สามารถมาเปิดแอปดูได้ ว่าร่างกายของเราเป็นแบบนี้แบบนี้อะค่ะ เรามีโรคประจำตัว เออวันนี้เรามีการเดินทางนะ เพื่อช่วยให้เราจำได้ เราได้ออกกำลังกายฟิตเนส ต่อไปจะเป็นอุณหภูมิกายน้ำหนักนะคะ ที่จะตรวจเช็ควันไข่ตกได้แม่นยำที่สุดสำหรับอุณหภูมิร่างกายนะคะ ถ้าใครไม่เคยหาข้อมูลเกี่ยวกับ อุณหภูมิหรือการไข่ตก อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะสำหรับ วันไข่ตก การวัดอุณหภูมิกายสามารถบ่งบอกถึงการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ วัดทุกวันตอนเช้า จะตรวจเช็คร่างกายของตัวเองได้ดีมากค่ะ หากมีหากมีการปฏิสนธิเกิดขึ้น ร่างกายอุณหภูมิของเราจะสูงค่ะ ถ้าไข่ตกเราไม่ตรงกับวันที่ไข่ตก เราสามารถเข้าไปป้อนข้อมูลใหม่ได้นะคะ เราสามารถไปเพิ่มได้ตรง นี้การทดสอบวันไข่ตก การบันทึกการไข่ตกค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้บันทึกการไข่ตก แล้วก็ตอบถัดไปได้เลยนะคะ เสร็จสิ้น สามารถลงได้ทุกวันเลยนะคะ สามารถลงได้เลยค่ะ เราป้อนได้ตามจริงเลยนะคะ อุณหภูมิ แล้วก็การไข่ตกของเรา ต่อมาจะเป็นการคาดการณ์ระยะ เวลารอบเดือนในแต่ละเดือนนะคะ ประมาณก็ประมาณ ยี่สิบหก วัน ยี่สิบเจ็ด วันค่ะของแต่ละเดือน ระยะเวลามีประจำเดือน ก็จะประมาณ อันนี้ก็คือ ยี่สิบหก วันของของรอบเดือนนะคะ ต่อมา ระยะเวลามีประจำเดือนก็จะประมาณ ห้า วัน ของแต่ละเดือนประจำเดือนประจำเดือนของผู้หญิงจะมาประมาณ ห้า วันนะคะ เราก็เลือก ห้า วัน ระยะหลังไข่ตก ก็เลือกตามที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ของระยะไข่ตกของเรา สีชมพูก็คือประจำเดือนในแต่ละเดือนนะคะ เมื่อกี้ที่เราเลือกไปก็คือ ห้า วัน รอบเดือนก็คือ ยี่สิบหก วัน ยี่สิบหก วันประจำเดือนจะมาครั้งหนึ่ง ก็คือสีชมพูก็จะคาดการณ์ของเดือนหน้าไว้เลยค่ะ คาดการณ์ของเดือนหน้าประจำเดือนเดือนหน้ารอเราแล้ว เพื่อให้เราทราบ ว่าเดือนหน้าเราจะมีประจำเดือนประมาณช่วงนี้วันที่นี้ สำหรับใครที่ต้องการตั้งครรภ์ก็จะ มีเพศสัมพันธ์ในช่วงเป็นตัวเลขที่เป็นสีเขียวค่ะ วงกลมก็คือมีโอกาสตั้งครรภ์สูง เหมาะแก่การมีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ก็คือช่วงไข่ตก เลขสีเขียวนั่นเองค่ะ มีโอกาสตั้งครรภ์สูงนะคะ